สวัสดีครับ เป็น Kroo Pom Noppadon Kon8Riew วันนี้ก็มา สำนักงานที่ดินเขาค้อครับ เพื่อที่จะมา ตรวจสอบ แปลงที่ดิน ที่เขาค้อ ที่ตำบล ริมสีม่วงนะฮะ ซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง วันนี้ก็มารีวิว สำนักงานที่ดิน อากาศสวยงาม ร่มรื่นครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างครึ้มครึ้มนะฮะ อากาศครึ้มครึ้ม สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักส่วนแยกเขาค้อนะ ครับ ก็ เงียบเหงาดี นะครับไม่ค่อยไม่มีคน เท่าไหร่นะฮะ ก็บรรยากาศก็จะ ครับ ก็จะเป็น จุดชมวิว ก็จะมีจุดชมวิว สวยงามครับ นะครับ ก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงาม ตอนนี้ก็จะทำทางนะ ทำทางด้านหน้า นะ ทำทางด้านหน้าอยู่ปรับปรุงผิวจราจรใหม่ ไม่จะปรับปรุงผิวจราจร ฝนมาแล้วครับคลื่นมาเลยฮะ ฝนคลื่นมาเลยครับ